โอ้ไฟยังไวเลย
กูใส่แล้ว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 
กูว่าไงดูไว้ก็ชนะไอ้เหี้ย ทำไมนะ
ขอดูก่อนเพื่อนไม่แน่
โอ้แต่
โอ้ยเกลโหดไปจอใหญ่ดิจอใหญ่ดิเกล
พี่หลงช่องอะไรวะ
ไอ้ด็อปเปอร์ไงด็อปเปอร์
กูว่ากดติดตามแล้วไม่ใช่เหรอวะ
อุ้ยดูไว้ตายเยอะเนี่ย
เอ้า เหนื่อยไปเหนื่อยไป โอ้โหมันมันมันบัฟ
ขอคันหนึ่งพี่คันหนึ่ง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 
ไม่เดือดว่ะอะไรอ่ะ
เดือดว่ะ โอ้ยมันบัฟเดือดมันว่ะ
แม่งดึงศพได้น่ะ
ศพหาย โอ้โหไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย เอ้ยผมลงไปเล่น
เดี๋ยวไฟที่ไหนเดี๋ยวเราให้เดี๋ยวเราให้อุ้ยตายว่ะ
อ๋อเขาไม่ได้ตีม
พี่หลงกันเหรอ
อืม ดูมองไอเลี่ยมดิ
ไปหล่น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 
เอ้ยมันจับปืนได้นี่
นี่นะชุบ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 
อ๋ออาเฉมไม่ได้อยู่ในทวิตนะนี่หว่า
รีโหลดไว้เฮีย
มึงดูช่องกูอยู่วะ
กำลังจะบอกให้ดูเลย เออดูอยู่
ไม่ข่าวกลืนไวยังวะ
ข่าวเกินว่ะ
อ๋อดูไว้ดำเหรอ
เออดูไว้อะดำ
เหมือนโดนกลืนเลย
เสียงไม่เล้าใจเลยว่ะประเด็น
อันนี้วงนอกหมดอันนี้คือปืนวงนอกหมดนะ
โอ้ยไอ้เหี้ยพี่ติก็ดูไม่ได้ กูคิดว่าจะดูได้อะ
หรอ <laughs> คิดว่าจะรุ่นใหญ่โดนไล่เหมือนกัน
แล้วเหี้ยอะไรอ่ะนายกมาไล่เนี่ย
ไม่หล่นไว้เฮีย
ใช่เหรอ
เออ
เซกชันเกินเนี่ยเพื่อน
พอแม่งบินไล่เลย
นี่ไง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 ไอหมูวงกลางไอหมูวงกลาง
กลมนะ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 กลมกลมกลม
เออ
มาหลังเข้า
ใครกลืนวะดำหรือขาวกลืนวะ
ดูไม่ออกว่ะตอนเนี้ย แต่ข่าวแม่งเยอะว่ะ
เอ้ย
โอ้ยข่าวเกินเกินจริงข่าวเกิน
เอ้ยตายสอง
เออพี่หลงดำจ้า
โอ้ย โอ้ยขาวกลืนไอ้เหี้ยไอ้ดำกลืน
เฮ้ยเฮ้ย ไอพี่ฮัลโหลปลดล็อกรถหน่อย เฮ้ย พี่บินดีกว่าพี่บินดีกว่าไม่เป็นไรพี่ชายได้เป็นพี่บิน
ไปหาเพื่อนนะอย่าอย่าปล่อยเพื่อนโดนออกนะเว้ย ไว้รวมตรงนี้รวมตรงนี้รวมตรงนี้ไว้ต้องดันขยับดันขึ้นไปหน่อยตอนนี้เราแยกฝั่งคุกตอนนี้เราแยกฝั่งคุก
โอดาโอดา
ดันมาน้องชายดันมาดันมาดันมาถ้าดันมาไฟไหวถ้าดันมาไฟไหวเลย
โอ้โหย
เว้ย มามึงมา มึงมีเท่าไหร่มึงเข้ามาให้หมด
โดนไม้เดียวเลยสัตว์ มึงว่าใครชนะไอ้หมู
ตาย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 
เชียร์ดูไว้ดิกูอะ
ตายเยอะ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 มากตายเยอะมาก
แต่ดูบางบางอุ้ยไอโจให้ว่ะ
เอ้ยเฮียเจียวเฮียเจียว กูอยากดูมองปืนว่ะเวลาเขาเล่นเขาเล่นยังไงวะ
ขอขอรถไปซ่อมรถแป๊บนึงนะขอไปซ่อมรถแป๊บนึง ขอขอขอซ่อมขอซ่อม
ว่าดูเอเลี่ยนเนี่ยหน้าของจริงสุดละ ตัวคม
ซ่อมหน่อยไม่ซ่อม
ปืนนี้ไม่ออกไว้
ทำไมดูข่าวเกินวะ
เออข่าวเยอะกว่า อุ้ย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 ตายสอง
โอ้ปืนลมแล้วปืนลมแล้วจบละ
พี่เขาไม่ใช่ปัญหาที่ถือศพปัญหาที่
โอ้ข่าวเยอะกว่าข่าวเยอะกว่า
เฮ้ยแต่แต่กูเห็นดำเยอะนะ
มึงเห็นดำมึงดูของกูเหรอวะ
ดำเยอะดำเยอะกูดูของไอจอเนี่ยไอ้ยของไอโจเนี่ยบ้าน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 ดูไว้อะ
โอ้ ดำคืนก็แย่ละข่าวคืนไอ้หมู
อ๋อเหรอเนี่ยโจกำลังกลับไปเนี่ย
ตายตายตาย
กูดูมุมไอโจอะ
<laughs>
หยุดไม่อุ้มไม่ติดป่วยแล้วเนี่ย
โอ้โหย
มึงข่าวเยอะว่ะ แต่ดำก็เยอะว่ะ พอๆกัน มึงดูใครอ่ะกูดูไอโจอ่ะ
เออที่ชุบอยู่ปะดูของไอ้จงเนี่ย แตก
เกิดนะเกิดเกิด
ตายอีกโอ้โหย นานจัด
ตามให้ตามต้นไหน แลบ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 ไหนวะไหนวะโอดาโอดาโอดา มานี่
แต่แต่แต่ patch นี้มันเป็น patch ที่แบบเล่นปืนทุกคนได้เลยใช่ปะไอ้หมู
อะไรนะ
patch ที่เราซ้อมเนี่ยมันเอาปืนเล่นทุกคนเลยฮะ
ใช่ใช่เพื่อน
มันคือมันมันปรับ patch ตามใครวะเนี่ย
มันก็ เดี๋ยวไปใช้ตามใครเลยมันก็
อ้าอ้า
ไม่ ที่ว่าเขาก็เล่นการปกติแหละแบบเนี้ย
เล่นปืนเล่นทุกอย่างอ่ะ
มันอยู่ที่ปืนว่าถ้าปืนเยอะปืนเยอะมันก็ต้องเล่นแบบนี้ใช่
ปืนเยอะมันก็ได้เปรียบใช่ไหม
โอ้โหไอ้โจเอาให้อีก ไอ้โจมันตีเยอะว่ะ ตายอีกเนี่ยโอ้ย เอาไม่ตายจริงนะโอ้ไม่ออกเวียง
มึงว่าแก๊งเราจะมีแบบภาพแบบนี้ไหมให้หมู
เฮ้ยอะไรอะไรเฮ้ยเฮ้ยภาษาเฮียอะไรอ่ะ
เพื่อนด้วยเพื่อนตายเปล่า
ไอ้เหี้ยอุ้ยไอ้โจเยอะ
โอ้ย
ไอ้โจเยอะจริง
เขาบอกด้วยเขาบอกเอ้ย
ล้ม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 เล่นได้ป่ะโจ เริ่มเยอะนะ เฮ้ยปีนหน่อยปีนหน่อยตัวนี้ตัวนี้กูกูคนนึงคนนึงหลังไฟไอ้หลงหลงเป็ดหลงเป็ดเป็ดเป็ดหุ้นซ้ำนี่
ไม่ดำเกินว่ะ
ด
อ้าวฆ่าเพื่อนไอ้เหี้ย
เสือกเก่งอีก เสือกล้ำอีกโอ้โจเอ้ย
ำโอ้ เสือกเก่ง
น้องชายพี่เองก็ลันเกินลิเชนบิบิซี่
อืม
เออพี่บ้านบ้านเขาผมชุบอยู่บ้านเขาผมชุบอยู่ยิงหน่อย
พูดแล้วอยากซ้อมเลยว่ะ
ซ้อมไหมวันนี้สรุปเนี่ยกูกูเริ่มงงแล้ว
อันนี้อันนี้ไม่ได้ซ้อม แต่อยากเล่นนะ
หมดเลย
แต่ในเมืองกูก็ดันปืนเพิ่มอีก
ลองหักมึง
เพื่อนสองคนนะ เอาเพื่อนหน่อย
อีป๋อไอ้สัตว์ อีป๋ออีเป้าอีเป้านี่โจไอ้หนุ่มไม่เขาดูเลยล่ะนี่เป็นเอสอีเหี้ย
ไม่ซ้อมวันนี้อ๋อโอเคได้
พี่จอนวิน
มันไม่ยาวไปอะเดี๋ยวมันไม่มีอะไรทำอ่ะเนี่ยถ้ามีซ้อมก็ยังเล่นเล่นไง
เฮ้ยเขาขึ้นรถเขาขึ้นรถยิงเลย
แต่ปืนไม่โคตรเซียน
ไอ้เหี้ย
เหมือนดำเกินแล้วนะเล่นไม่ง่ายแล้วไม่โดนยิงไม่โดนอะไรละ
แดกละ
วงนอกใช่ปะชนะวงนอกหรือว่าอย่างเงี้ย
รออะไรอะ ไม่ไหนเฉินพูดมานะ
อยู่แต่ในธง
ปืนแล้ววงนอกไม่มีปืน
อยู่กูอยู่แต่ในธงไม่ค่อยรู้เรื่องในไฟแบบนี้เลย แต่มันพอแบบพอรู้แบบน่าเล่นนะ
อ่า
มันนั้นไม่น่าแพ้เอ็มดีเลยอ่ะรอคนแบบครบอะ
ยังนะ
ไม่มีศพต้องลง
ยังนะ ยังอีกไอ้สัตว์
ยังไม่แตกอีกไอ้เหี้ย
ไอ้โจมัน stream สองเครื่องมาวะไอ้เกียว
กูว่าสอง มันดูลื่น แม่เครื่องไม่รู้อะ
พี่นุ๊กตบพี่นุ๊กตบพี่นุ๊กตบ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 
ขวาขวาหลังขวาหลัง
คืนแล้วเพื่อนคืนแล้วจะเล่นใจเย็น
นี่มีศพมันตรงกลางเข้าแล้วขึ้นนะเข้าแล้วขึ้นโจโจเล่นโจโจเล่น
ถามดิว่ามึงจะทำครัวอะไร ขอถามมึงอีกครั้งว่ามึงจะทำครัวอะไรไอ้สัตว์ไอ้ยิงดิยิงดิ
ก็เห็นอย่างเงี้ยแบบมีไฟว่ะ
จะทำครัวอะไรไอ้ อ่าไอ้นี่เสียง
ยิงกดหน่อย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 โจโจเล่นนะโจโจโจกลัวให้
จะแรดเสียงมึงจะแรดแน่ เสียงมึงจะแรดแน่ เสียงมึงจะแรดแน่ไอ้เหี้ยเสียงมึงจะแรดแน่เสียงมึงจะแรดแน่คุยเสียงมึงจะแรดแน่เสียงมึงจะแรดเหรอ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 ไอ้ตาเอา มึงทำคุยอะไรเอาไอ้เหี้ยไม่ไม่ตาย
ไม่ตาย
มึงเก่งเหรอมึงเก่งมากเหรอมึงเก่งมากเหรอมึงพูดดิ มึงพูดดิ
ใครมีศพอยู่บนรถรางรถไฟอยู่เร็ว
แม่คุกเข่านิดหน่อยเมื่อยมือชอกไอ้เหี้ย
ปล่อยปล่อยปล่อยศพมา
เล่นรางรถไฟให้อุ้มอุ้มอุ้มเอาศพหน่อย ขอแวะกินน้ำนิดหน่อยขอจอดกินน้ำนิดหน่อย
ลั่นจ้า <laughs> เดี๋ยวไอ้เหี้ยกินน้ำว่ะ
อ่ะเข้าเมือง
ไอ้เหี้ยแวะจิบน้ำโอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวนอกช่องพี่ดำช่องพี่ดำวงนอกเกล โอ้โหคม คอมพี่ดำเนี่ยมึงมึงมึงลองดูคอมพี่ดำ
มึง stream ดิมึง stream ดิ
อันนี้ก็คือคอมสุดปะ ไอ้เหี้ยโคตรลื่นอ่ะดู
ไม่ดูจอมก็ได้
เม็ดทรายเป็นเม็ดทรายอ่ะ
มึง stream ดิมึง
คอมพี่ดำอ่ะ
stream ดิ กูมองไม่เห็น
นิดเหรอ ไม่มึงเปิดช่องพี่ดำดิเปิดใน
เออ
stream มึงเลยเขาไล่เก็บวงนอกอยู่
กูหาไม่เจอ
หัวเห็ดไงมึงเพิ่งเปิดไปเอง
ไหนวะ
หัวเห็ดหัวเห็ด โคตรลื่นกูว่าว่าน่าจะปรับสุดทุกอย่างอ่ะ
น่าจะทำสองจอเลื่อนแม่งเล่นสบายนะ
อืม